อื้อหือแม่นาง
ไม่ถนัดเลยอ่ะ
จะเอาอันไหนล่ะ
เอาชิมต่อ
โอเค
บ้านอะไรอ่ะ
อยากได้ตัวนี้เหรอ อ๋อ อันนั้นมันน้อย อยากได้อันใหญ่
อ๋อ
อู้หูแม่นางสิตำหมากหุ่งสู่กินบ่มื้อนี้นะ บ่ได้กินมาหลายแล้วบ่บ่ได้กินมาหึงแล้ว
ใช่
เช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็น
<laughs> ทำ ทำไมต้องมองหน้าแบบนั้นด้วยนะ
วันนี้ก็กินแล้ว
จริงเหรอ
อ๋อ
ได้จักเส้นแล้วซับหัน
ครับสิ
ห้าเส้น
ตกเลขเหรอ
นับอยู่บ่ว่าได้จักเส้น สิบเส้น
มันตกเลขเหรอ
นะ โอ้แต่มันไม่เคย
เนาะ มันคือบ่เข้าจานแล้วบัดนี้ โอ้
ไปเที่ยว
เออ จะได้กินอยู่บ่มื้อนี้ค่ะ
ต้องกินหรอ
เบิ่งท่าซับกับท่าฝานบ่ หมากหุ่งบ่ตกจานจักกะอัน <laughs> ตกไปข้างนอก โอ้ยแม่นางเอ้ย
เขารู้ว่าเขาอยู่ไป
จะเฝ้าซับเร็วๆ
ใช่
ลูกกกจะโชว์ฝีมือเหรอวันนี้นะ เอาใส่ได้ไหมใส่มักพริกมักอ่อนได้ไหม สิไปใช้เม็ดเดียวได้จังไดเอามา
มันเผ็ด
บ่ต้องกระสมน้ำสมเนื้อแล้วมันบ่เผ็ดหลายดอกเอามา
สาม
มาสามเสริมนี่
มันไม่สมน้ำสมเนื้อแล้ว
สม
สมหน้าแล้วเผ็ด
ใส่มะเขือเทศลงไปบ่ มื้อนี้มี มะกอก มะกอกหลงป่า ก็เลยต้องมาตกครกเฮา มีมะกอกแล้วก็ใส่มะนาว
โยนไปมั่ว
อืม
แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำตาลปี๊บ ลงไหมล่ะเนี่ย
แล้วก็เคาะเป็นจังหวะเลย
อืม เขาเป็นจังหวัดสามช่าด้วย
<laughs>
เดี๋ยวเอาซะ
บ้า
น้ำตาลไม่ปี๊บอันนี้ น้ำตาลทราย เราลืมใส่หยัง ลูกลืมใส่หยัง ผงความแซ่บ อูมามิ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายๆก็แซ่บหลายๆ
โอ้ my god ใส่มะละกอไปหนึ่งเส้น
เหรอ เว้าไปทั่ว ตำเบิ่งดู ตำเป็นอยู่บ่ คนน่ะ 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 ได้แล้วบ่ซิมเบิ่งดูค่ะ อย่าให้โคกตกได้ โคกตกแล้วไปกินได้ พอแล้วแหละ ชิมเบิ่ง ชิมเบิ่ง อือหือ แซ่บนัว ได้การ แซ่บหลายนะ ติดใจเอาอีกจะคำ อืม แซ่บ กินคนเดียวเหงาแน่ คนลางคนบ่กินนำลูก ลูกเหงา เหงาบ่ บ่มีหมู่แย่ง อืม
ตัวนี้ลุงฟ้าไม่กินของเขาเลย
ทำไมอ่ะ
ลูกก็ตำเองกินเองนักเลงพอ
ลูกบ่ใส่ไข่นะ ไก่ก็มีนะ ข้าวเหนียวก็มี ลูกคือคือผ่าและมันเผ็ดปานนั้นพู้นบ่ เผ็ดตลอด
ป้านึกยังบอกเลย รู้ไหมป้านึกบอกจริงว่าอะไร
อืม
ป้าหลินใส่ไปเป็นกำมือ
เวอร์ยุบเดียว
นี่
สี่ห้าเม็ด
บัตรเขาบอก
ลูกเดียว
นี่บัตรเขาบอกว่าเผ็ดประดิษฐ์บอกว่าเผ็ดบัตรเขาบอกว่าโอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ดไม่เห็นเผ็ดเลย
เออ
นะแจ้งเป็นอะไรก็ไม่รู้
คนแก่ชอบเป็นอย่างนี้ไม่เห็นหน้าเหรอ
โอ้ ปากแปรแต่แท้ อือหือจักแซ่บบ่แซ่บเนาะปานนั้นว่าว่าสิกินบ่หมด เป็นได หมดจาน